เหตุเกิดจากกระทะใหม่นะคะทุกคน เปิ้ลได้กระทะเหล็กมาใหม่ เปิ้ลก็เลยอยากจะลองกระทะเหล็กในการผัดผักบุ้งค่ะ มา มาเริ่มกันเลย ก่อนใช้กระทะเหล็กนะคะ ในคู่มือก็บอกว่าเอามาล้างน้ำเปล่าโดยที่ไม่ต้องขัดอะไรทั้งนั้น พอเป็นน้ำๆอย่างนี้นะ เขาก็บอกว่าเปิดแก๊สเลย ให้ตัวน้ำเนี่ยค่ะ แห้งในกระทะไปเลยค่ะ เนี่ยน้ำที่กิ้งๆอยู่แห้งแล้วจริงๆนะคะ เขาบอกว่าให้เป็นกระทะร้อนแล้วก็น้ำมันเย็นค่ะ ว้าว ควัน ควัน กลิ้งน้ำมันให้ทั่วเลย
กระทะใหม่ไม่ต้องเผาใช่ไหม
ถ้า ไม่ต้องเผารุ่นนี้เขาเผามาแล้ว
โอ้
นี่กลิ้งน้ำมันให้ทั่วทุกคนหลังจากนั้นพอนะคะ
ไฟจะลุกไหมเนี่ย
นั่นน่ะกลัวเหมือนกันหนึ่งสองสามว้ายเสียงไหมโหกระทะเหล็กใหม่ค่ะผัดผักบุ้งกระทะเหล็กใหม่น่ากินมากโหกระทะเหล็กทำอาหารแบบลื่นมากเลยนะมาดูตรงนี้ดิ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะติดใช่ไหม
เออ
นี่นี่นี่ดูสิ ไม่มีติดกระทะเลยนะ
ไม่ใช่เทฟลอนก็ไม่ติดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วตอนล้างเดี๋ยวเขาจะบอกว่าให้ล้างด้วยน้ำเปล่า
เนาะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าดูเลยเศษอาหารจะออกทั้งหมด ล้างแบบเชฟจีนนะคะอืมเสมือนเชฟเสมือนเชฟค่ะ ว้าว แล้วในคู่มือนะคะ เขาก็บอกว่านี่ให้ล้างตอนร้อนๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจาน หาแปรงหรืออะไรขัดๆ เขาก็บอกว่าออกเลยอย่างเงี้ยค่ะ เปิ้ลก็จะลองใช้แปรงขัดๆออกเสมือนใหม่ หลังจากที่เราล้างสะอาดนะคะ เขาก็บอกว่าให้ไปเปิดไฟอีกรอบหนึ่ง ไม่ให้ไม่ให้มีน้ำอ่ะกลิ้งอยู่ในกระทะ
ล้างแค่เนี้ยเหรอ
ใช่ หลังจากล้างแล้วนะคะ เนี่ยเปิ้ลก็จะเอามากระทะเหล็กมาจุดไฟอีกรอบหนึ่ง ทางคู่มือเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นการป้องกันการเกิดสนิม เพราะว่าเขาเป็นเหล็กค่ะ ก็เลยต้องมาเผาเขาอีกรอบหนึ่ง เหมือนเราเผาเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆมาก็ไม่ต้องเผาก็ได้ เสร็จเก็บได้เลย เนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็สะอาดเฉยเลยอ่ะ โอ้โหดีมากเลยอ่ะ ไม่มันจริงอ่ะ